สวัสดีค่ะ วันนี้ทิปก็จะพาทุกคนไปแต่งหน้าเล่นน้ำที่ เอส ทู โอ กัน
จะมาใช้ครีมกันแดดกัน ครีมกันแดดอะต้องใช้แบบที่กันน้ำ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่กันน้ำ ซื้อมาลองใช้ก่อนเผื่อว่ามันดีเราจะซื้อหลอดใหญ่ คือตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนแบบว่า การลองกันแดดตัวใหม่ๆเพิ่ม แล้วเดี๋ยวนี้มันมีเป็นซองมันก็แบบลองง่าย แล้วก็จะทาเป็น Beauty Lab Corrector ลงไปที่ใต้ตาทิ้งไว้นะคะ ในระหว่างที่เรารอให้ corrector มันเซ็ตตัวเราก็จะมาแต่งเปลือกตากันก่อนนะคะ เราจะใช้เป็น Brow It สี ศูนย์สาม Rose Gold มันจะมีความชมพูชมพู nude nude แล้วก็ใช้แปรง blend แล้วก็จะใช้เป็น Melinda Pop Eye Stick สี ศูนย์หนึ่ง ทาทับลงไป มันก็จะละมุนขึ้นนิดนึง ทาอีกข้าง ก็มาเกลี่ยใต้ตาแบบนั้นเลย แล้วก็มาลงใต้ตาด้วยสีเดิม เราก็มาลงรองพื้นกันค่ะ เราจะลงที่หลังมือแบบนี้ แล้วเราก็ปาด เกลี่ยด้วยฟองน้ำ อันนี้เป็นฟองน้ำบิวเทียน ขอเปิดไฟนิดนึงนะคะ แล้วเรามาลง contour กันนะคะ ตรงจมูกจะค่อยๆลงเพราะว่าอยากให้มันเป็นทรงตั้งแต่ตอนนี้เลย contour นะคะ มาลงหางตานิดนึง ชอบลงตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันทำให้ คางมันเป็นแบบเนี้ย เป็น V มากขึ้น แล้วก็ blend เลยค่ะ จมูกมันก็จะดำๆนิดนึง แล้วก็จะเพิ่มมิติอีกค่ะ
赤いろうそく灯して
ด้วยคอนซีลเลอร์ที่นี้มันค่อนข้างขาวนิดนึง
つぶやくのラブ。
มาลง blush
魔法のおまじない。
ก็ blend
あなたとなら何にも
เกลี่ยจมูกตอนนี้เลย
怖くない。多分
แล้วก็ใช้แบบฝุ่นอันนี้เป็นของ
お願い抱きしめて。
Judy Doll สีก็จะไม่ได้แบบ
私はどこへ行 くの。連れてって連れて
warm tone มาก เราใช้แปรงพุ่งๆแตะแป้งผสมรองพื้นแล้วก็
月の向こうの世界、
เคาะออก แล้วก็มา blend
みんなが止めても関係ないの。
หลังจากนั้นเราจะใช้สเปรย์ L'Oreal Infallible วันนี้
月の向こうの世界、
ไม่เคยลองเหมือนกัน จะฉีดไปรอบหนึ่งก่อน
私を待ってる。
本当の世界。
กลิ่นเหมือนน้ำยาล้างเล็บ ก่อนที่เราจะเขียนคิ้วนะคะ เราจะใช้แป้งบาบาร่าตัวนี้ ใช้แป้งนี้ซับที่คิ้วนะคะ คือมันจะขาวกว่านิดนึง แล้วก็ใต้ตา
唇に銀の雫、目を閉じてキス。魔法のおまじない、
ซับตรงที่มันเป็นจุดกึ่งกลางของใบหน้า
私はどこへ行くの。
ประมาณนี้แล้วเรามาเขียนคิ้วกันค่ะ จะใช้เป็น เมเรสกา
連れて
สีศูนย์สอง
連れて
คือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนเขียนคิ้วไม่เป็น
月の向こうの世界、
ฉะนั้น มันก็จะดูแบบ
生まれる
แปลกๆนิดนึง
前から知って
แล้วก็แบบเป็นคนไม่ชอบคิ้วเข้มๆด้วย
るような月の向こうの世界、
ชอบแบบ คิ้วแบบ อ่อนๆ
あなたがいてた永遠の世界。
ก็จะได้คิ้วประมาณแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาดัดขนตาติดขนตาปลอมกัน เราจะไม่ปัดมาสคาร่านะคะ จะใช้กาวติดขนตาปลอมของคอสลุก กับ ขนตาปลอมแบบช่อของ Sky Eye อันนี้เป็นทรง Barbie Cat ชอบติดกลางตาก่อน เพราะว่าจะได้
月の向こうの世界、生まれ
กะระยะถูกว่า จะติดตรงนี้นะอะไร
る前から
ก็จะได้ขนตาประมาณนี้
知って
เดี๋ยวไปติดข้างแบบ
るような月の向こうの世界、
แล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียน liner กัน liner เนี่ยซื้ออันใหม่หมดเลยนะของไอ
私を待ってる
ของ In Beauty ในเซเว่น
本当の世界、
เพราะมันแบบ
あなたが
มันเขียนง่ายมากเลยอะ
いてた永遠の世界。
มันเป็นหัวที่แข็งๆนิดนึงอะ แต่ในความหัวแข็งอะ หัวมันคมอะ มันเป็นฟองน้ำอะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันแบบ มันเขียนง่ายมากเลยอะ มันแบบ คือแบบ ดีมากเลยอะ ถ้ายิ่งทนน้ำก็จะยิ่งดีกว่านี้นะคะ แล้วก็จะใช้เป็นที่เขียนคิ้วอันนี้นะคะ ของ Brow It ใช้สีน้ำตาลผสมน้ำตาลเข้มเนี้ย ลงทับ liner ตรง ตรง ตรงนี้ให้มันดูแบบฟุ้งๆนิดนึง แบบนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็นอันเดิมนี่แหละในการไกด์ dolly eye
赤いろうそく灯してつぶやくのラブ、魔法 のおまじない、
dolly eye เราจะประมาณนี้ เราก็ใช้แบบแปรงที่มันไม่มีอะไรในการเกลี่ย
あなたとなら何にも怖くない、多分
เราก็จะได้ guideline มาประมาณนี้แล้ว เราก็จะใช้เป็น
お願い抱きしめて、
อันนี้มันจะเป็น eye cream liner
私はどこへ行く
ที่แบบทนประมาณนึงแต่สีมันจะชัดมากก็ต้องแบบ ค่อยๆลง
連れてって連れてって
ลงประมาณนี้แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ย
月の向こうの世界、
แล้วก็ใช้เปียอันนี้คือมันต้องหลายขั้นตอนนิดนึงไม่งั้นน่ะ dolly eye เราก็หลุดแล้วก็หาย
みんなが止めても関係
แน่ๆ
ないの。
月の向こう
อันนี้ก็จะเป็น cream liner อีกอันที่มันจะมีความสีอ่อนๆ แล้วก็แบบเทากว่านิดนึง แล้วก็ใช้อันนี้สุดท้ายนี้เป็นแบบปากกา มันจะมีความอ่อนมากๆอยู่แต่ว่า พอลงไปแล้วมันจะแบบ detail เงามันจะชัดขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้เป็น Too Cool for School
唇に銀の雫、
สี
目を閉じて
สิบเอ็ด มาลง dolly eye ตรงนี้
魔法のおまじない。
dolly eye มันก็จะแบบระเบิดมากขึ้น ก็จะลงเป็นบาบาร่านี้เหมือนเดิม ลงทับไปเลย
連れてって連れて
แล้วก็ลงแบบพับ
月の向こうの世界、
แล้วเราก็จะลงจมูกแบบฝุ่นอีกรอบ
前から知ってるような月の向こうの世界、あなたが言ってた永遠
ใช้แป้งจิ๋วๆนี้นะคะ ในการลงแป้งไบอีกที แล้วก็ลงเป็น blush on ค่ะ เราจะลงสี สี warm tone อันนี้ลงไปก่อน
連れてって連れて
แต่เป็นสีม่วงๆขาวๆแบบนี้
月の向こうの世界、生まれる
ลงที่หน้าแก้มนิดนึง
前から知ってるような
แล้วเราก็จะใช้
月の向こうの
สีชมพูแบบ baby pink ประมาณนึง ลง
私を
หน้าแก้ม
待ってる
ขึ้นมาอีก
本当の世界、
คือวันเนี้ยโต่วอินขั้นสุด
永遠。
ขั้นสุดแบบขั้นสุดจริงๆอะแล้วเราก็จะใช้เป็น Clio Prism Highlighter นี้ คือจะบอกว่าเนี้ยคือ คือจบอะคือสวยอะมันแบบ มันมันเกาหลี มันว้าว มันลูกแก้ว มันแบบ ต้องลองใช้ดู คือทุกคนก็จะรู้สึกว่าแบบ มันน่ารัก ขั้นตอนเกือบสุดท้าย คือการลง lip liner แล้วเราก็มาฉีดสเปรย์อีกที คือนี้มันจะไม่นูดมาก มันจะมีความธรรมชาตินิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาทำผมกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้างาน